เป็ดบล็อก
เป็นบล็อกโดนเลยเยลโล่
อะไรโชคดีขอร้องอย่ามั่ว
Microphone muted.
แสบมาก บางทีก็คิดนะ ว่าทำไมอัวพูดเยอะๆแล้วทำไมเขาอัวอัวเป็นคนพูดไม่มีน้ำหนักเหรอวะ อัวก็อยากรู้นะบางทีอะ ชัด อัวอยากรู้นะว่าอัวเป็นคนพูดอัวพยายามอธิบายใน อัวพยายามอธิบายในในส่วนในส่วนในส่วนที่อัวเห็นมาเป็นข้อมูลของอัวที่มันเชื่อถือได้อะแต่ทำไมการที่อัวพูดยิ่งพูดเหมือนอัวเหมือนยิ่ง ยิ่งลดความเชื่อใจให้กับคนอื่นอะ เข้าใจปะเชื่อใจในตัวเราเองอะ และการที่อัวไม่พูดมันก็ยิ่งทำให้ตัวอัวน่าสงสัยอะ คือเขาต้องการอะไรจากอัววะ อัวงงนะในการเล่นเนี่ยนะเขาต้องการอะไรจากอัววะ เขาต้องการอะไรอ่ะ เอออัวนิ่งๆอัวก็โดน อัวเหนื่อยตีแค่เหนื่อย พูดก็ไม่ได้ พูดเยอะก็ไม่ชอบ ไม่ได้งอน พูดเยอะก็ไม่ชอบ <laughs> คือว่าเป็นคนไม่มีหลักการกันเหรอคือว่าเอาฮาไม่ใช่นะไม่ได้ปั่นนะ ผีไม่ฆ่าใครเลยเว้ย อันนี้อันนี้ มาฆ่าดิฆ่าดิ ฆ่าดิฆ่าต่อหน้ากล้องเนี่ยอะ พี่พลอยไม่ได้เป็น เกิดพี่พลอยได้พี่พลอยไม่ได้เป็น
Microphone activated.
เฮ้ยมาลีตาย
ผมคิด
อื
ว่าศพ
ม
น่าจะตายมานานแล้วนะครับ
น่าคิดน่าคิดน่า
เอา ผมบอกเลยว่าผมดูกล้องอยู่นะผมเห็นทุกเหตุการณ์เลยครับ
เห็น
แต่
ยัง
อะไรอ่ะ
ผมขอ
ไงบ้างครับ
พูดดิ
ถาม
ยังไง
ผมขอถามก่อนเลยว่าในขณะนั้นมีใครอยู่รอบตัวเอ่อเป็ดบ้างหรือเปล่า
ผมครับ
อืมแล้วมีใครอยู่รอบตัวพี่บอยหรือเปล่า
อืม
ไม่โอ้ไม่เห็น
ส้มมาทีหลังเจอเป็ดกับพี่บอยอยู่ด้วยกันเหรอคะ
ผมขอเน้นคำถามไปที่มิลาน่าในขณะนั้นคุณทำอะไรอยู่ครับ
มินาอยู่กับอัวครับมินาเป็นคนกวาดขยะเอาใบไม้ออกจากอวกาศครับ
แล้วตีเห็นหรือเปล่าว่ามิลาน่าเนี่ยเขาได้หายไปชั่วครู่หรือเปล่า
เอ่ออินโนเซนต์ตามอัวมาอัวไปเจอมิลาน่าอยู่ด้านบนในช่วงเวลาหนึ่งครับช่วงท้าย
ใช่ครับ ผมตามคุณติ
แล้วอัวก็ตามแล้วอัวก็ตามมิลาน่าตลอดเลยครับ
แล้วก็มาตอนหลังมาตามส้มๆกับพี่บอย
ลุงตี ไอ้ตียืนยันหรือเปล่าครับว่ามิลาน่า
อ่ะโอเค
ใช่เหรอ
อยู่ด้วยกันกับเองตลอดเวลาน่ะ
ยืนยันครับผมมิลาน่าทำภารกิจด้วย แต่สงสัยว่าพี่มืดอยู่ไหนพี่มืดอยู่ในห้องกล้อง
อืม
ผมอยู่ห้องกล้องบริเวณห้องกล้องตลอดเวลาเลยครับ
ตลอดเวลาเลยเหรอ ไม่ทำภารกิจเลยเหรอ
ผมทำไปแล้วครับบริเวณห้องกล้องแต่ว่าผมเหลือสาม
โอเค
quest ครับผมที่เหลือ
มาทีนี้มาที่ผมบ้างข้อมูลจากผม ผมทำ quest จากด้านขวาตอนนี้ quest ผมหมดเรียบร้อยแล้วไม่เหลือเลย
หมดเช่นกันครับ
quest ส้มก็หมดแล้วเหมือนกันครับ
เหลือเหลืออยู่
เราใกล้ชนะแล้วครับ
อ่ะเหลืออยู่แค่ quest เดียวแล้วเมื่อกี้
ใกล้ชนะแล้ว
ผมเดินผ่านมาตีคู่กับเป็ดป๊อก มาเจอลุงตีกับอินโนเซนต์ที่เดินด้วยกัน
อ่า
แล้วผมเดินไปซ้ายหน่อยนึงก็เจอ impostor เดินขึ้นมาจากทางด้านซ้ายล่าง ซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ แล้วก็เจอส้มๆ คือเจอแค่นี้แต่ไม่เจอผบหมื่นหรือ เด็กหน้าหรือมิลานะ ผมไม่เจอสามคนนี้ครับ
ครับผม
เอาละผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเด็กหน้านั้นผมเห็นเด็กหน้าเป็นคนมุดหลุมออกจากมาจากหลุมครับ
ไปไปครับไปเลยครับไปเลยเชื่อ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  เชื่อเชื่อ
skip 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 เอา
เชื่อ
ผมมั่นใจร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เรียบร้อย
เราจะชนะแล้วเราจะชนะแล้วปิดไมค์ปิดไมค์
Microphone muted.
เราชนะแล้วเราจะชนะแล้ว พวกมึงจะต้องเจอ พวกมึงจะต้องเจอดี อะไรกันอ่ะโอ้ยเล่นกับเล่นกับพวกนี้นะคือแม่งหัวเราะแบบ ตับแตกหัวเราะตับแตกอ่ะ เฮ้ย มีละผีตัวหนึ่ง
เออไม่
ไอเป็ดป๊อก
อ่า
เป็ดป๊อก
ขอเป็ดป๊อกพูดได้ไหม
เชิญ
อ่ะได้
คือ เป็ดป๊อกเป็ดป๊อกว่าเมื่อกี้
<laughs> อ่า
จากการที่เรากำลังทำแผนการลับๆล่อๆอยู่ ซึ่งเมื่อกี้เราก็คงทำแผนการลับๆล่อๆแหละแต่พอดีผมทำ quest อยู่แต่ว่ามีคนมุดท่อร้อยเปอร์เซ็นต์มุดท่อขึ้นมาเชือด อ่าพี่บอยลงแล้วจะเชือดผมต่อแต่พอผมออกมาดูผมก็เห็นเขาลงท่อไปแล้วน่ะ
สีอะไรอ่ะ
ก็ใครเราพูดสิครับ
ก็มันเห็นมันเห็นสีไม่ทันน่ะเขาทำ
สีอะไรครับ
quest อยู่อ่ะ
อ่าอ่า อ่าแล้วรู้ได้ว่าเขาลงท่อขึ้นมาแล้วก็เข้าลงไป
ก็ก็เห็นก็เห็นก็เห็นท่อมันเปิดไง
แล้วปกติเป็ดไป
ฮะ
ฮะ
กับน้าตลอดไม่ใช่เหรอ
เห็นท่อแต่ไม่เห็นคน
ได้แต่ก็คือมันมืดไงแต่มัน
เออ
เอะแปลกๆนะน่า
เห็นท่อเปิด๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะในขณะที่น่า
คิดน่าคิด น่า
น่าคิด
ไม่มัน
คิดน่า
มากๆเลยในขณะที่ทุกคน
ไม่ไม่
คิด
กำลังไปที่การเอ่อใส่สัญญาณตัวเลขอยู่
อ่ะฟังฟังฟังถ้าเกิดอยากจะโหวตผมอ่ะถ้าพี่ผมตายต่อเท้าผมแล้วผมไม่เห็นพี่ผมเนี่ยผมก็พร้อมที่จะไปตามพี่ผมว่ะ ผมบอกไง ผมกำลังทำ quest
ผมมั่นใจว่าเป็ด
ซื้อใจ
อยู่
ป๊อกเป็นคนไม่เพราะพี่บอยบอกว่าเป็ดป๊อกเดินตามตลอด
ปะเนี่ยพูดซื้อใจเปล่า
ได้
และครั้งนี้เป็ดป๊อกดันไปทำภารกิจแต่ทิ้งพี่บอยไว้แล้วทำพี่บอยตายซึ่งมันไม่ make sense แล้วบอกว่ามีคนโผล่ท่อมาแต่ไม่ไม่ไม่มีคน
อ่ะ ก็ฟังนะพี่พี่บอยตามติดผมติดติดพี่บอยตามผมติดติดแล้วผมทำ
มีคนเปิดท่อ มีคนเปิดอ่ะโอเคชัวร์
quest อยู่แล้วพี่บอยก็ตายคาเตะผม
ชัวร์
ใจเย็น
ฟังได้เฮ้ยฟังได้เฮ้ยผมพี่บอยตามผมติดติดเว้ยเฮ้ยก็มาเลยผมบอกผมก็มาเลย
มีคนเปิดมีคนเปิดท่อ แล้วบอกว่าไม่เจอ มีคนเปิด
โอเค ความ
มีคนเปิดท่อแต่ไม่เห็น
ความจริงมีแค่หนึ่งประการเดียว
ก็
ใช่
ผมบอกเลยว่า
มาเด้ก็มาเด้
มีคนเปิดท่อแต่ไม่เห็นเป็นไปไม่ได้เป็นไป
เออก็มาเด้ถ้าโหวตก็โหวตกันเว้ย
อ่าโอเคผมเชื่อพี่
ไม่ได้
มาเด้
ตี
มาเด้อยากโดนเว้ย
ไอ ไอสารแกโหวตใครอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
ฉันโหวต
โอ้โหวตโอ้โหวตเป็ดป๊อกนะ
สหายเป็ด
ว่าไงครับอ่าบ้าหมื่น
เป็นปะกะ
ฉันบอกเลยว่าพวกคุณควรจะสงสัยสิว่าทำไมเป็ดถึงฆาตกรรมได้โดยที่คนไม่สงสัยกันเลยเพราะว่า
ใช่
ไม่สง
เป็ดอะอยู่ใกล้เคียงกับว่าสหายบอยมากที่สุดยังไงล่ะ
ใช่ น่าสงสัยที่สุดคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
เอ๊ ไปแล้ ว
ไปไส้เด็กเร็วปิดไหม
Microphone muted.
แสดงว่าเด็กหน้าหมีอ่ะเขาโดนโหวตฟรีอะดิ เด็กหน้าหมีเขาโดนโหวตฟรีอะดิ แสดงว่าเด็กหน้าหมีโดนโหวตฟรี ไอ้จะต้องเจอดีพวกมึงจะต้องเจอดี คำพูดย้อนไปในหัวเอาคำพูดนี้ออกไม่ได้พวกมึงจะต้อง โอ้ยว่าข้างไปแล้วช่วยด้วย เอาคำนี้ออกไปดี พวกมึงจะต้องเจอดี โอ้ย โอ้ย โดนคำสาปแล้ว โดนคำสาปแล้วช่วยด้วย
Microphone
มีคนไม่ปิดไมค์ปะปิดไมค์หน่อยครับเสียงคีย์บอร์ดเดี๋ยวเผื่อหลุด
Microphone muted.
เจ้าเอ้ยออกไม่ได้ ออกไม่ได้พวก <laughs> มันเป็นคำตะโกนที่มีคำสาปข้างในตัว
Microphone activated.
โอ้โห
มึงมันรู้ว่าแล้วว่าไอสารน่ะเป็นมันเงียบเงียบ
คือทำไมไก่มึงไม่ฆ่าตั้งแต่แรกว่ากูรอตั้งนาน
ฟังให้ฉันดีนะเว้ยคือฟังให้ฉันดีนะเว้ยช้างแกมันคือแบบแผนของฉันเว้ยในขณะที่มันคือแบบแผนแต่ฉันรอให้เองฆ่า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 ไปเรื่อยไง
มึงมึงกูบอกแค่นี้ว่า โชคดี
ลงหลุมก็ไอ้เหี้ยนะ
มึงอะโชคดีที่เป็ดทำ quest อยู่ไอ้สัตว์ไม่งั้นมึงไม่รอด
เอออุตส่าห์เพราะพี่อะมารวมกับผมแล้วใช่ปะ
เออซ้อนกับมึงเลย
ไอ้เหี้ยตายใต้ตีนกูเลยเย็ดแม่แล้วแม่งโดดท่อหนีกูเห็นตำตาแต่ไม่เห็นสีเย็ดแม่
เห็นเวลามันเป็นไปได้ไหนเห็นท่อแต่ไม่เห็นสีอะเป็ด
ไม่มันเห็นท่อจริงๆมันเห็นท่อจริงๆแต่เห็นท่ออะรวมลงไปแต่ไม่เห็นสี
เขาบอกว่าเขาบอกว่าพอ เฮ้ยกูทำหมดแล้วไม่ใช่หรอ
ใครผีไม่ทำ quest อะไม่จริงอะคนชนะแล้วนะเพราะว่ายืนรออะว่ายืนรออะ
ใช่เหรอเอาเฮียเมื่อกี้กูไม่ได้ดูนึกว่าทำเสร็จแล้ว
เออ
มาลีมาลีลืมเปล่า
ไม่ทำเสร็จทำเสร็จเลย ผีก่อน